สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปที่พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้มีเทศกาล ไหว้พระธาตุยาคูนะครับ ก็จะมี ที่เห็นครับทะเลตุงครับ ทะเลตุงซึ่งมีชื่อเสียงมากใน พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่า เนี่ยครับตุงจำนวนเยอะมากเลย เห็นที่เห็นนี่ ขนาดใหญ่แล้วก็มีจำนวนเยอะ คิดว่าหลายพันต้นนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นพี่น้องชาว ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ช่วยกัน สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นประเพณีทะเลตุงอย่างที่เห็นเนี่ยครับในงานของพระธาตุยาคูครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับทะเลตุงสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับเนี่ยครับ มาถ่ายรูปกับทะเลตุงซึ่งทางชาวบ้านเนี่ยมา เขาเรียกว่าร่วมกันทำนะครับ ซึ่งจำนวนนี่โอ้โหหลาย คิดว่าเป็นพันต้นนะครับ แล้วแต่ละต้นก็สูงยาวด้วยเนี่ยครับ ครับหลังจาก พาชมทะเลตุงสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะพาชมนะครับบรรยากาศนะครับ การจับจ่ายสินค้าหรือว่าของที่ทาง พื้นที่นำมาจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นพวกผ้าไหมผ้าแพรวาเนี่ยครับจำนวนมาก ต้องบอกว่าเป็นงานมหกรรมเกี่ยวกับผ้าไหมผ้าแพรวา แล้วก็เครื่องแต่งกายของชาวกาฬสินธุ์เลย เพราะว่ามีร้านค้านำมาจำหน่ายจำนวนมาก แล้วก็ เรียกว่า สวยๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ครับตรงนี้ก็ผู้คนก็จะมากราบไหว้นะครับ พระธาตุยาคูนะครับ ซึ่ง ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเมืองฟ้าแดดสูงยางเนาะ จะมีพระธาตุยาคูให้พี่น้องในพื้นที่ได้เคารพสักการะอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นจะพามาดูเรือนโบราณครับ เรือนโบราณซึ่งทาง พี่น้องชาวกาฬสินธุ์นี่ก็ทุกอำเภอนะครับ จะมีเรือน ไม้ลักษณะเป็น บ้านโบราณที่ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอนะครับ มาจัดแสดงไว้ที่ สถานที่แห่งนี้ครับ ซึ่งก็จะมีการจำหน่ายสินค้าที่ทางอำเภอนั้นๆน่ะ เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอนั้นๆครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับว่าแต่ละอำเภอแต่ละเรือนนี่เขาจับจ่าย จำหน่ายสินค้าอะไรกันบ้างนะครับ โดยมากแล้วก็จะเป็นของกินแล้วก็ พวก ที่เป็นผ้าไหม พวกที่เป็นประเภทผ้าไหมเครื่องแต่งกายแล้วก็ของกินนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับ บ้านที่สร้างไว้นี่ก็คือจะเป็น บ้านที่ปลูกไว้ถาวรเลยนะครับ เป็นไม้ที่ ไม้โบราณแล้วก็มาปลูกไว้ถาวร แล้วก็ เวลามีกิจกรรมหรือเวลามีงานแสดงอย่างเงี้ยครับ ก็ มาประดับตกแต่งได้เลยนะครับ ก็เป็นบ้านที่สามารถใช้งานได้จริงครับ เป็นอย่างนี้ครับ
กระเทียมดองค่ะ
เจ้าบะ
ลูกร้อยยี่ค่ะ ไข่เค็มแพ็คละห้าสิบค่ะ
ไปชิมเลยค่ะปลาร้าทรงเครื่อง สติกเกอร์เบิดมันเฮ็ดจันก็จะมาแล้วอยู่
จะขายเบิดก่อนเหรอจะเกือหันมา
โอเคค่ะชิมให้นี่มีของตำน้ำล้างมือไหมค่ะ
มาซิม
ชิมให้
มีผักกิบแกะ
นี่ครับสินค้าก็จะเป็นของกินของ อาใช้ของคนในพื้นที่นะครับ เป็นอาหารในพื้นถิ่นครับ ครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นพวกผ้านะครับ ผ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมนี่ถือว่าขึ้นชื่อเลยครับของ พื้นที่กาฬสินธุ์นี่ เป็นที่ยอมรับนะครับว่ามีฝีมือนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของ นักท่องเที่ยวนะครับ
เอาเดี๋ยวมัน
อ๋อนึกว่าเป็นหวดหนึ่งเขา พ่อแมนตัวนี้ กระเป๋า
พี่น้องทุกหมู่เหล่าในวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมา เที่ยวชมนะครับมา
นี่ก็จะเป็นหนึ่งเอกลักษณ์ที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์กระเป๋าอย่างเงี้ยครับสิ่งที่สำคัญก็จะมีพวก แพรวาผ้าไหมนะครับ ประกอบแล้วก็ดีไซน์นะครับ ก็น่ารักดีครับ ครับที่เห็นนี่ก็จะเป็น ใบที่เป็น signature เลยนะครับ ใบนี้ก็ มูลค่าหลายตังค์นะครับ เป็นลักษณะกระเป๋านะครับ ซึ่ง เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่เป็นของโบราณนะครับ แล้ว นี่ติหมู่รุ่นใหม่มันสิเป็นจังซี่บ่
แม่น แม่น
มันก็บ่มันก็บ่อันคือหมู่นั้นเนาะ
มันก็บ่คือ แล้วก็เบิ่งก็รู้จักเด้
แม่น
เบิ่งเฮาก็ฮู้ ของเก่ามันเก่าเฮาก็ฮู้
แต่ก็ดีไซน์ดีเนาะ
นะครับ เป้ารองให้โลกทั้งสามโลกได้รับรู้รับทราบนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เทวโลกก็ดี เราต้องสีจากอำเภอกับเราใช้ที่กัดนะครับก็ได้มาร่วมทำบุญ นะครับหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับ ก็มีหลายเรือนครับ พวกอของใช้พื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นเสื่อนะครับ เสื่อ หรือว่าของที่ทาง พื้นที่ผลิตขึ้นมาเองนี่ครับ ก็เยอะครับ นะครับพวกเครื่องจักสานอย่างเงี้ยครับ มีให้เห็นเยอะมากครับ แต่ต้องบอกว่า แต่ละชิ้นเนี่ยก็คือเป็นงานที่มีฝีมือนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านของกินก็มีเยอะเหมือนกันครับ ของกินก็จะเป็นของที่ ต้องบอกว่าของกาฬสินธุ์เนี่ยก็คืออ่ามีของกินที่ค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับ มีการประดิษฐ์ประดอยมีการตกแต่งสวยงามครับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวงานพระธาตุยาคูนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับ แม้แต่ แม่ค้าพ่อขายนะครับก็หลายๆคนเห็นแต่งเป็นชุด พื้นเมืองนะครับก็สวยงามครับแล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวนะครับหลายคนแต่งผ้าไทยมาก็เข้ากับทีมงานครับมาถ่ายกับทะเลตุงนะครับ อาหารการกินนี่คือเยอะมากครับ ครับใครที่ชอบชอบของสวยๆกันงามๆนะครับพวกกระเป๋าพวกอ่าเล็กน้อยๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยเยอะครับแม้แต่เนี่ยครับ น้ำนะครับน้ำก็จะมีภาชนะที่แปลกๆนะครับ ใส่น้ำนะครับเป็นภาชนะโบราณนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เป็นเอกลักษณ์ครับนี่ก็จะเป็นน้ำลำไยน้ำมะพร้าวนะครับ ที่ใส่น้ำลำไยเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับทางมะพร้าวนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งครับสร้างอัตลักษณ์ให้ตัวเองได้ดีครับ
ใส่อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้สี่สิบค่ะ แก้วละสี่สิบ
อ๋อ เอาใส่ใส่อันนี้ดีกว่า ใส่อันนี้
แก้วเท่าไหร่คะแก้วละสี่สิบค่ะ เอาใส่แก้วหรือใส่ ใส่อันนี้ เนี่ยคล้ายๆแบบ เอาเป็นแก้วก็ได้
ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภาพรวมของทะเลตุงนะครับเดี๋ยวก่อนกลับขออนุญาตถ่ายรูปอีกสักครั้งหนึ่งครับนี่ทะเลตุงสวยๆเลยครับ
ถ่ายรูปกับเพื่อนใช่ไหม ถ่ายรูปกับเพื่อนใช่ไหม